สวัสดีจ้าพี่น้องยามเย็นนะจ้าเมื่อเช้าเนี่ยมาถ่ายกับพี่น้องได้เห็นปัญหา ของต้นไทรเกาหลีที่มันยุบมันหายไปเนาะ ตอนนี้เรามาเจอสาเหตุแล้วจ้า นี่ เห็นชัดบ่จ้าใบดำๆเลยจ้ะเนี่ย เพลี้ยจ้าเพลี้ยรู้สาเหตุแล้วเพลี้ยลงจ้า เพลี้ยลงเนาะใบมันก็จะ ขาวๆเหนียวๆแบบนี้เลยจ้ะเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมีแต่เพลี้ยทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะจ๊ะลุงมนจะจัดการเพลี้ย เนี่ยจ้ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบ แบบนี้เลยเนี่ยเนาะมัน มันเกาะแบบขาวโพลนเหนียวมากเลยจ้ะเนี่ย เนี่ยพอเวลานั้นไอ้มันก็ อ่ามันก็ออกไปเขาเรียกอะไรมันเป็นตัวเนาะ มันก็ทิ้งรังมันไว้ ต้นมันนี่ดำเลยจ้ะเนี่ย เออต้นไหนที่เพลี้ยลงก็จะ หวนเลยจ้ะ ยอดหวนใหม่เลยเนี่ย เนี่ยจ้ะเนี่ย เนี่ย ยอดหวนเลยเนี่ย หักกุดไปหมดเลยเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะจ๊ะ อันนี้แห้งไปเลยจ้ะเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าลุงมนจะผสม สูตรน้ำยาที่จะมาขาเพลี้ยจ้ะเพลี้ยนะจ๊ะที่ใช้กับ พืชผักสวนครัวที่เราได้เคยทำเรารู้สึกว่ามันโอเคมันดีนะจ๊ะเดี๋ยวจะเอามาฉีดกับต้นไทรเกาหลี แล้วจะมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้ดูนะจ๊ะว่ามันจะหายไหมเนาะ ก็คนที่รักต้นไม้แล้วก็คนที่ปลูกสวนยอมเนี่ยเมื่อเราลงทุนแล้วเราบำรุงมันแล้วมันมาสวยมาแล้วแล้วมันมาเจอปัญหาแบบเนี้ยมันก็จะ แบบ ไม่สบายใจแบบจะค้างแคงใจอะเนาะจะแบบว่าอุ้ยทำยังไงต้นไม้เองจริงงามคือเก่าเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังจ้ะแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังจ้าในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะจ๊ะแต่ว่าถ้าใครมีสูตรใดเด็ดๆหรือว่ามี ข้อมูลแนะนำที่เจ้าของได้ปลูกได้เจอมานะจ๊ะก็มาแนะนำในเด้อจ้าจะได้บำรุงให้มันสวยเนาะบ้านจะได้น่าอยู่จ้ะขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีจ้า